หนังสือกรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค สังฆเภท สังฆเภทนี้ ได้แก่การที่พระภิกษุทำลายให้พระสงฆ์แตกกัน ภิกษุรูปใดมีใจบาปหยาบช้าลามก ประกอบด้วยดวงจิตอันสกปรก ยุยงให้พระสงฆ์แตกแยกกัน ภิกษุรูปนั้นย่อมได้ชื่อว่า กระทำสังฆเภทต้องอนันตริยกรรม จากข้อความที่กล่าวมานี้ท่านผู้มีปัญญาก็คงจะเห็นได้แล้วว่า ถ้าเป็นบุคคลอื่นที่มิใช่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา คือว่าเป็นสามเณรก็ดี เป็นอุบาสกก็ดี เป็นอุบาสิกาก็ดี เป็นคนภายนอกพระพุทธศาสนาก็ดี ถึงแม้ว่าจะมีเจตนาร้าย ยุยงให้พระสงฆ์คือพระภิกษุทั้งหลายเกิดพิโรธโกรธเกรี้ยวเคี้ยวฟันด่าทอตีรันฟันแทงกันจนเลือดตกยางออกด้วยอารมณ์โทสะตามประสาแห่งพระภิกษุเหล่านั้นเป็นประการใดๆก็ดี ผู้ที่ยุยงนั้นได้บาปได้กรรมน่ะได้อยู่แน่ๆ แต่จะว่าเขากระทำสังฆเภทต้องอนันตริยกรรมนั้นไม่ได้ที่จะจัดเป็นสังฆเภทต้องอนันตริยกรรมนั้น หมายเอาเฉพาะแต่พระภิกษุกระทำเท่านั้น อันหนึ่ง กิริยาที่พระภิกษุกระทำสังฆเภทนั้นต้องกระทำพร้อมด้วยเหตุ5ประการ ความเป็นสังฆเภทจึงจะสมบูรณ์ หากว่ากระทำไม่ครบเหตุ5ประการแล้ว ถึงแม้ว่าจะยุยงส่งเสริมให้ภิกษุทั้งหลายละสัมละสายปั่นป่วน วิวาทสบประมาทกันด่าว่าโบยตีกัน ไม่พอใจเข้าหน้าเข้าตากัน ต่างองค์ต่างก็หันหน้าไปองค์ละทิศละทางอย่างนี้ได้บาปได้กรรมอยู่แต่ยังไม่เป็นสังฆเภทต้องอนันตริยกรรม ต่อเมื่อใด ภิกษุผู้มีใจจะยุยงให้สงฆ์แตกแยกกัน กระทำเหตุครบ5ประการ คือ 1. กัมเมนะ กล่าวยุยงให้พระภิกษุสงฆ์ที่หลงเชื่อถ้อยฟังคำแห่งตน แยกออกกระทำสังฆกรรมเป็นพวกพวกต่างหาก 2. อุเทเสนะ กล่าวยุยงให้พระภิกษุสงฆ์ที่หลงเชื่อถ้อยฟังคำแห่งตน แยกออกสวดพระปาติโมกข์พวกหนึ่งต่างหาก 3. โวหรันโต กล่าวเพทกระวัตถุทั้ง18ประการ คือ 1. สิ่งที่ไม่เป็นธรรมกลับกล่าวว่าเป็นธรรม 2. สิ่งที่เป็นธรรมกลับกล่าวว่าไม่เป็นธรรม 3. สิ่งที่ไม่เป็นวินัยกลับกล่าวว่าเป็นวินัย 4. สิ่งที่เป็นวินัยกลับกล่าวว่าไม่เป็นวินัย 5. สิ่งที่สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสไว้กลับกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตรัสไว้ 6. สิ่งที่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสไว้ กลับกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ตรัสไว้ 7. สิ่งที่สมเด็จพระพุทธองค์ทรงเคยกระทำมา กลับกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ไม่ทรงเคยกระทำ 8. สิ่งที่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่เคยทรงกระทำ กลับกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ทรงเคยกระทำ 9. สิกขาบท ที่สมเด็จพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ กลับกล่าวว่าเป็นสิกขาบทที่ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ 10. สิกขาบทที่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงบัญญัติไว้ กลับกล่าวว่าเป็นสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้ 11. วัตถุที่เป็นอาบัติ กลับกล่าวว่าเป็นวัตถุที่ไม่เป็นอาบัติ 12. วัตถุที่ไม่เป็นอาบัติ กลับกล่าวว่าเป็นวัตถุที่เป็นอาบัติ 13. อาบัติที่เบากลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่หนัก 14. อาบัติที่หนัก กลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่เบา 15. อาบัติที่พอจะเยียวยาได้ กลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่เยียวยาไม่ได้ 16. อาบัติที่เยียวยาไม่ได้ กลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่พอเยียวยาได้ 17. อาบัติที่ชั่วหยาบ กลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่ไม่ชั่วหยาบ 18. อาบัติที่ไม่ชั่วหยาบ กลับกล่าวว่าเป็นอาบัติที่ชั่วหยาบ ข้อ 4 อนุสาวเนนะ กล่าวกระซิบในที่ใกล้หูแห่งภิกษุทั้งหลายเพียงเบาๆว่า ท่านทั้งปวงก็รู้อยู่แล้วว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้มีชาติมีตระกูลสูง สละสมบัติอันมากมายออกบรรพชา อันหนึ่งเล่า ข้าพเจ้าก็เป็นพหูสูตรได้สดับตรับฟังมามาก ภิกษุอย่างข้าพเจ้าเนี่ยหรือ จะมาถือให้ผิดไปจากธรรมวินัย การที่ท่านทั้งปวงจะสงสัยในถ้อยคำของข้าพเจ้านี้หาควรไม่ อเวจีมหานรกนั้นเป็นใหญ่ ข้าพเจ้าก็กลัวภัยในนรกอยู่ ดังรือจะมาสอนท่านทั้งปวงให้ถือผิดจากพระธรรมวินัย ท่านทั้งหลายอย่าได้นึกกินแหนงแคลงใจในถ้อยคำของข้าพเจ้าเลย จงฟังคำของข้าพเจ้า จงปฏิบัติตามโอวาทานุศาสตร์แห่งข้าพเจ้านี้เถิด ค่อยกระซิบว่ากล่าวเล้าโลมให้ภิกษุทั้งหลายลุ่มหลงเชื่อถ้อยฟังคำแห่งตนดังนี้แล้ว ก็ให้ถือเอาตามลัทธิแห่งตนซึ่งเป็นลัทธิที่ผิดจากพระพุทธวจนะ ข้อ 5 สลากักขะเหนะ เขียนสลากให้จับ หมายจะมิให้ภิกษุที่เข้าพวกกับตนนั้นมีอาการกรอกกลับพลิกแพลงได้ เพื่อจะให้ถือมั่นอยู่ในโอวาทแห่งตนที่กล่าวตู่พระพุทธวจนะนั้น อาการที่ให้จับก็เป็นเล่ห์เป็นกล ปลอมเข้าไปให้จับถูกสลากที่ตนหมายให้จับ ภิกษุผู้หมายใจจะกระทำสังฆเภท กระทำเหตุครบ5ประการนี้แล้ว เมื่อภิกษุทั้งหลายซึ่งมีปัญญาทรามมีความเห็นตามลัทธิแห่งตน ซึ่งเป็นลัทธิที่ผิดพระพุทธวจนะ พร้อมเพรียงกันแยกออกจนครบองค์สงฆ์คือ4รูปก็ดีหรือเกินกว่า4รูปก็ดีไปกระทำสังฆกรรมต่างหาก สวดปาติโมกข์ต่างหาก จากพระภิกษุทั้งหลายซึ่งปฏิบัติถูกต้องตามพระธรรมวินัย ในกรณีเช่นนี้แล พระภิกษุสงฆ์จึงจะได้ชื่อว่าแตกแยกออกจากกัน และพระภิกษุผู้เป็นตัวการในเรื่องนี้ย่อมได้ชื่อว่า กระทำสังฆเภทต้องอนันตริยกรรมในขณะนี้เอง ถ้าว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น แม้จะได้รับการยุยงจากตนแล้วก็หาได้เชื่อถือถ้อยคำแห่งตนไม่ ยังมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธวจนะอยู่ ยังปฏิบัติตามพระพุทธบัญญัติอยู่ แต่ว่าเกิดทะเลาะวิวาทขัดแค้นใจกันโดยเหตุอันใดอันหนึ่ง จึงยกพวกแยกออกจากหมู่ไปอยู่ที่อื่น ไปทำสังฆกรรมโบสถ์อื่น ไปลงอุโบสถโบสถ์อื่น ในกรณีเช่นนี้ พระภิกษุผู้หมายใจจะกระทำสังฆเภทและกล่าวคำยุยงสงฆ์ให้แตกแยกกันนั้น ก็หาได้ชื่อว่าเป็นผู้กระทำสังฆเภทต้องอนันตริยกรรมไม่เลย ท่านทั้งหลาย อนันตริยกรรมมีอยู่5ประการดังกล่าวมาแล้วนี้ ก็ในอนันตริยกรรมเหล่านี้ อนันตริยกรรม4ประการ คือ 1. มาตุฆาตฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาตฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าให้ถึงห่อพระโลหิต อนันตริยกรรมทั้งสี่นี้เป็นสาธารณะอนันตริยกรรม คือเป็นอนันตริยกรรมที่ทั่วไปแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลาย หมายความว่าคฤหัสถ์ก็ทำได้ บรรพชิตก็ทำได้ ส่วนอนันตริยกรรมประการสุดท้าย ซึ่งได้แก่สังฆเภทนั้น เป็นอสาธารณะอนันตริยกรรม คือเป็นอนันตริยกรรมที่ไม่ทั่วไป หมายความว่าพระภิกษุคือบรรพชิตเท่านั้น จึงจะกระทำสังฆเภทอนันตริยกรรมนี้ได้ บุคคลอื่นใดที่มิใช่เป็นพระภิกษุแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะได้กระทำบาปกรรมอันหนัก คือสังฆเภทอนันตริยกรรมนี้เลยเป็นอันขาด สมด้วยพระบรมพุทโธวาทที่ตรัสไว้ดังต่อไปนี้ ดูก่อนอุบาลี สังฆเภทกรรมนี้ ภิกษุณีก็มิอาจกระทำได้ นางสิกขมานา สามเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา ก็มิอาจที่จะกระทำได้ พระภิกษุเป็นปกตัตตะ มีสังวาสอันเสมอกัน ตั้งอยู่ในสีมาเดียวกันเท่านั้น จึงทำสังฆเภทกรรมนี้ได้ เมื่อจะกล่าวถึงโทษหนักเบา และลำดับแห่งการให้ผลก่อนและหลังแล้ว อนันตริยกรรมทั้ง5ประการนี้ ย่อมมีโทษหนักเบาและมีลำดับแห่งการให้ผลก่อนหลัง ดังต่อไปนี้ สังฆเภทอนันตริยกรรม โลหิตุปบาทอนันตริยกรรม อรหันตฆาตอนันตริยกรรม มาตุฆาตปิตุฆาตอนันตริยกรรม สมมุติว่า ถ้ามีผู้ใดใครผู้หนึ่งซึ่งเป็นคนใจบาปหยาบช้าที่สุดในโลก กระทำอนันตริยกรรมทั้ง5ประการนี้อย่างครบถ้วน เมื่อเขาผู้นั้นขาดใจตายไปจากโลกนี้แล้ว สังฆเภทอนันตริยกรรมซึ่งเป็นกรรมที่มีโทษหนักกว่าอนันตริยกรรมข้ออื่นทั้งหมด ก็ย่อมจะเข้ารับหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตกแต่งปฏิสนธิให้เขาก่อนกรรมอื่น คือชักนำเขาผู้มีบาปหนานั้นให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรก อยู่ณอเวจีมหานรก เสวยทุกขเวทนาอยู่ถูกไฟอเวจีมหานรกนั้นไหม้อยู่โดยไม่มีเวลาส่างว่างเว้น อยู่เป็นเวลานานตราบเท่าสิ้นวิวัตตถายีอสงไขยกัป ในวงเล็บ1 ใน 4แห่งมหากัป เพราะโทษแห่งสังฆเภทอนันตริยกรรมนี้ จะนับเป็นล้านเป็นโกฏปีนั้นนับไม่ได้ ต้องนับด้วยจำนวน1อสงไขยกัป โดยสังฆเภทกรรมนี้ เป็นกัปปัตถิติ ผู้ใช้กรรมมีกำหนดที่จะต้องพ้นจากโทษในนรกการ ในการเมื่อสิ้นวิวัตตถายีอสงไขยกัป ซึ่งเป็นการที่โลกถึงความชิบหาย ถ้าวิวัตตถายีอสงไขยกัปยังไม่สิ้นไปตราบใด ผู้กระทำสังฆเภทนี้ก็ยังไม่พ้นจากอเวจีมหานรกตราบนั้น จำไว้ง่ายๆว่า บรรดาอนันตริยกรรมทั้งห้านั้น สังฆเภทกรรมนี้ เป็นกัปปัตถิติ คือผู้กระทำจะต้องได้รับโทษในนรกอยู่ชั่วอสงไขยกัปหนึ่ง โดยมีกำหนดพ้นโทษทุกข์ขึ้นมาจากอเวจีมหานรกได้ ในการเมื่อสิ้นวิวัตต ถายีอสงไขยกัป สิ้นกัปที่ว่านี้เมื่อไร เป็นพ้นจากนรกเมื่อนั้น สมมุติว่า ถ้าวิวัตตถายีอสงไขยกัป ซึ่งมีอยู่64อันตรกัปนั้น เพิ่งเริ่มต้นอันตรกัปที่หนึ่ง และมีภิกษุผู้กระทำสังฆเภทกรรมในขณะนั้น เขาก็จะต้องเกิดเป็นสัตว์ ในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่นานจนถึงอันตรกัปที่64จึงจะพ้นจากโทษโดยทำนองเดียวกัน คือสมมุติว่า เวลาเพลาพรุ่งนี้จักสิ้นอันตรกัปที่64แห่งวิวัตตถายีอสงไขยกัป และบังเอิญมีภิกษุกระทำสังฆเภทเข้าในวันนี้ เขาย่อมเป็นผู้มีโชคดี คือไปเกิดเป็นสัตว์ในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่นานเพียงวันเดียวเท่านั้นก็จักได้พ้นจากนรก ว่าดังนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้เข้าใจว่าการเสวยทุกขโทษที่เกิดจากสังฆเภทกรรมนี้ มีเวลานานกำหนดด้วยหนึ่งวิวัตตถายีอสงไขยกัปเป็นประมาณสำคัญ และพึงเข้าใจต่อไปว่า อนันตริยกรรมที่มีโทษหนักเป็นเวลานานกำหนดด้วยวิวัตตถายีอสงไขยกัปนี้ก็มีแต่สังฆเภทอนันตริยกรรมนี้เท่านั้น เมื่อผู้กระทำอนันตริยกรรมครบ5ประการขาดใจตายไป และถูกสังฆเภทกรรม ชักนำไปปฏิสนธิในอเวจีมหานรกดังกล่าวแล้ว อนันตริยกรรมที่มีโทษเบารองลงมา คือโลหิตุปบาท อรหันตฆาต มาตุฆาตปิตุฆาตกรรม ก็มิอาจที่จะให้ผลแก่เขาในขณะนั้นได้ หากว่าบุคคลใจบาปหยาบช้าผู้ใดไม่ได้กระทำสังฆเภทอนันตริยกรรมซึ่งเป็นมีโทษหนักที่สุด กระทำแต่อนันตริยกรรมรองรองลงมาครบ4ประการ คือโลหิตุปบาท อรหันตฆาตมาตุฆาตและปิตุฆาต เมื่อเขาขาดใจตายไปแล้ว โลหิตุปบาทอนันตริยกรรม ซึ่งมีกำลังสูงกว่าเพื่อน เป็นกรรมที่มีโทษหนักกว่าเขาเหล่าที่เหลืออยู่ ก็ย่อมเข้าทำหน้าที่เป็นพนักงาน ตกแต่งปฏิสนธิให้แก่เขาผู้นั้นก่อน คือชักนำให้ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรก อยู่ณอเวจีมหานรกอีกเช่นเดียวกัน แต่ไม่เป็นกับปัตถิติ คือไม่กำหนดว่าจะทนทุกข์อยู่จนกว่าจะสิ้นวิวัตตถายีอสงไขยกัปเหมือนสังฆเภทอนันตริยกรรม เมื่อเขาผู้นั้นสิ้นใจตายไป และถูกโลหิตุปบาทกรรม ชักนำไปปฏิสนธิในอเวจีมหานรกดังกล่าวมาแล้ว อนันตริยกรรมที่เหลือซึ่งมีโทษเบารองลงมา คืออรหันตฆาต มาตุฆาตกรรม ก็ไม่อาจที่ให้ผลแก่เขาในขณะนั้นได้ หากว่าบุคคลผู้ใจบาปหยาบช้าคนใด ไม่ได้กระทำสังฆเภทกรรม ไม่ได้กระทำโลหิตุปบาทกรรม กระทำแต่อนันตริยกรรมรองลงมา3ประการ คืออรหันตฆาต มาตุฆาตและปิตุฆาตกรรม เมื่อเขาผู้นั้นขาดใจตายไปแล้ว อรหันตฆาตอนันตริยกรรม ซึ่งเป็นกรรมที่มีพลังสูงกว่าเพื่อนที่มีอยู่ เป็นกรรมที่มีโทษหนักกว่าเขาในบรรดากรรมที่เหลืออยู่ ก็ย่อมเข้าทำหน้าที่เป็นพนักงานตกแต่งปฏิสนธิให้แก่เขาผู้นั้น คือชักนำให้เขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกอยู่ณอเวจีมหานรก ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสตามอำนาจแห่งอนันตริยกรรม เมื่อเขาผู้นั้นสิ้นใจตายไป และถูกอรหันตฆาตอนันตริยกรรม ชักนำไปปฏิสนธิในอเวจีมหานรกดังกล่าวมาแล้ว อนันตริยกรรมที่เหลือของเขาซึ่งมีโทษเบารองลงมา คือมาตุฆาตปิตุฆาตอนันตริยกรรม ก็ไม่อาจที่จะให้ผลแก่เขาในขณะนั้นได้ หากว่าบุคคลผู้ใจบาปหยาบช้าคนใด ไม่ได้กระทำสังฆเภทกรรม ไม่ได้กระทำโลหิตุปบาทกรรม ไม่ได้กระทำอรหันตฆาตกรรม กระทำแต่อนันตริยกรรมทั้งสอง คือมาตุฆาตอนันตริยกรรม และปิตุฆาตอนันตริยกรรมเท่านั้น ครั้นเขาผู้ฆ่าทั้งแม่ทั้งพ่อนี้ดับขันสิ้นชีวีไปแล้ว กรรมชนิดไหนจะมีโทษหนัก และเป็นพนักงานนำเขาไปลงอเวจีมหานรกก่อน มีคำวิสัชนาว่า เมื่อบุคคลฆ่าทั้งพ่อและแม่ ทั้งสอง ต้องทั้งปิตุฆาตอนันตริยกรรมและมาตุฆาตอนันตริยกรรมโดยสมบูรณ์ ในกรณีนี้ถ้าบิดาคือพ่อของเขาเป็นคนมีศีลมีธรรม รักษาศีลปฏิบัติธรรมเป็นอันดี ส่วนมารดาคือแม่ของเขานั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมในใจน้อยมาก รักษาศีลปฏิบัติธรรมไม่ดี กระทำศีลให้ขาดอยู่บ่อยๆหรือเป็นคนหาศีลไม่ได้ คือไม่รักษาศีลเลย รวมความแล้วก็ว่า บิดาของเขาเป็นผู้มีคุณธรรมสูงกว่ามารดา ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อเขาขาดใจตายสิ้นชีวิตไปแล้ว กรรมที่ฆ่าพ่อคือปิตุฆาตอนันตริยกรรมก็ย่อมเข้าทำหน้าที่เป็นพนักงานตกแต่งปฏิสนธิ ชักนำเขาผู้นั้นให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกณอเวจีมหานรกก่อน ถ้าบิดามารดาของเขาเป็นคนมีศีลปฏิบัติธรรมเป็นอันดีเหมือนกัน เป็นผู้ทรงคุณธรรมเสมอกันก็ดี หรือว่าบิดามารดาของเขา เป็นคนเต็มที คือเป็นคนไม่มีศีลไม่มีสัตย์ไม่รักษาศีลไม่ปฏิบัติธรรมเหมือนเหมือนกัน เป็นผู้ทรงคุณธรรมอันต่ำเสมอกันก็ดี ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อเขาฆ่าท่านทั้งสองเสียด้วยน้ำใจโมหัน ครั้นดับขันขาดใจตายไปแล้ว กรรมที่ฆ่าแม่ คือมาตุฆาตอนันตริยกรรม ย่อมเข้าทำหน้าที่เป็นพนักงานตกแต่งปฏิสนธิ ชักนำเขาผู้นั้นให้ไปบังเกิดเป็นสัตว์นรกณอเวจีมหานรกก่อน แท้จริง ในระหว่างมารดากับบิดานั้น มาดแม้นว่าท่านทั้งสองจะเป็นคนชั่วเป็นคนทุศีลเป็นคนปราศจากศีลธรรมเหมือนเหมือนกัน หากว่าผู้ใดมีใจโมหันฆ่าท่านทั้งสองจนต้องมาตุฆาตกรรมและปิตุฆาตกรรมแล้ว บาปที่ฆ่ามารดานั่นแลย่อมจะมีโทษมากกว่าบาปที่ฆ่าบิดา ทั้งนี้ก็เพราะว่า มารดานั้นถึงจะเป็นคนชั่วช้าเลวทรามอย่างไร ก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณแก่บุตรมากอยู่ดี มีใจอ่อนเอื้อเอ็นดูอุตส่าห์อุ้มชูเลี้ยงดูบุตรให้ได้รับความ ท่านได้รับความลำบากมากกว่าบิดา จำเดิมแต่บุตรบังเกิดในครรภ์เป็นต้นมา มารดาย่อมได้รับความลำบากเป็นนักหนา เสวยทุกข์เพราะบุตรเป็นอเนกอนันต์ ทุกสรรพการที่มารดาสงเคราะห์แก่บุตรทั้งหลายนั้น สุดที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดลงได้ ฉะนั้นไซมารดาจึงมีคุณมากกว่าบิดา เมื่อมีใจบาปหยาบช้าฆ่าท่านทั้งสองซึ่งมีคุณธรรมเสมอกันเสียแล้ว บาปที่ฆ่ามารดาจึงมีภาษีเหนือกว่าบาปที่ฆ่าบิดาเป็นธรรมดา เมื่อบาปที่ฆ่ามารดาคือมาตุฆาตอนันตริยกรรม มีภาษีมีน้ำหนักแห่งโทษมากกว่าเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่มาตุฆาตอนันตริยกรรมจะเป็นพนักงานตกแต่งปฏิสนธิ ชักนำให้เขาผู้ใจบาปหยาบช้านั้นไปลงนรกอเวจีมหานรกก่อน บัดนี้ เราได้รับทราบมาเป็นลำดับแล้วว่า อนันตริยกรรมมีอยู่กี่ประการ แต่ละประการนั้นมีความหมายว่าอย่างไร และในบรรดาอนันตริยกรรมทั้งหลายเหล่านั้น อนันตริยกรรมข้อไหนมีโทษหนักเบาและมีลำดับแห่งการให้ผลอย่างไร ยังเหลืออยู่ที่ปัญหาสุดท้ายที่ควรจะทราบไว้ก็คือว่า อนันตริยกรรมนี้มีโทษหนักมาก มีอำนาจฉุดกระชากลากพาให้ลงอเวจีมหานรก ทันทีในขณะที่ดับขันธ์สิ้นชีวิตไปแล้ว ไม่มีกรรมอื่นใดที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางขวางหน้าได้เลยเป็นอันขาด ถ้าหากจะมีผู้ใดซึ่งได้หลวมตัวประมาทกระทำอนันตริยกรรมลงไปแล้ว ภายหลังรู้สึกสำนึกตน หวังจะพ้นจากทุกขโทษในอเวจีมหานรก จึงได้คิดกระทำกองการกุศลเป็นการใหญ่ โดยหมายใจว่าจะลบล้างอนันตริยกรรม ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะมีใจศรัทธาสร้างมหากุศลดังต่อไปนี้ คือ จะสร้างพระสถูปเจดีย์ทองคำอันงามเหลืองอร่ามสูงใหญ่นักหนา สร้างมากมายหลายเจดีย์จนเต็มพื้นที่โลกจักรวาลนี้ก็ดี จะมีศรัทธาถวายมหาทานแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายบรรดามีที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด ให้ทานเป็นการใหญ่อย่างนี้ทุกๆวัน แล้วก็ตั้งหน้าอธิษฐานให้พ้นจากบาปกรรมซึ่งเป็นอนันตริยกรรมที่ตนกระทำไว้ก็ดี จะมีโชคดีได้ประสบพบองค์สมเด็จพระสรรเพชญสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วหวังจะเอาพระองค์เป็นที่พึ่งแห่งตน จึงยึดเอามุมชายจีวรทรงแห่งพระองค์ แล้วติดตามไปทุกหนทุกแห่งตราบเท่าจนสิ้นชนชีพดังนี้ก็ดี กองบุญกองกุศลอันมากมายของเขาเหล่านี้ ย่อมไม่มีอำนาจที่จะมาเป็นเครื่องกั้นกลางกีดขวางอนันตริยกรรม ที่เขาทำไว้ได้เลยเป็นอันขาด เมื่อถึงคราวที่เขาเข้าไปในปากแห่งพญามัจจุราชคือว่าตายแล้ว ย่อมจะถูกอนันตริยกรรมนั้น ฉุดกระชากลากลงไปบังเกิดเป็นสัตว์นรก ถูกไฟนรกเผาไหม้อยู่ณอเวจีมหานรกอย่างแน่นอน ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย อนันตริยกรรมตามที่กล่าวมานี้แล จัดเป็นครุกรรมฝ่ายอกุศล มีลำดับการให้ผลเป็นอันดับแรก ถึงแม้จะได้ประกอบกรรมทำบาปหยาบช้ามามากมายอย่างไร แต่ถ้าได้กระทำอนันตริยกรรมซึ่งเป็นกรรมหนักมีโทษมากกว่ากรรมอื่นแล้ว เมื่อเวลาขาดใจตาย อนันตริยกรรมซึ่งเป็นครุกรรมฝ่ายอกุศลนี้ก็จะเข้าทำหน้าที่ให้ผลก่อนกรรมอื่น โดยชักนำบุคคลผู้เป็นเจ้ากรรมให้ไปเกิดในอเวจีมหานรกในชาติต่อไปโดยไม่ต้องสงสัย พออธิบายมาถึงตรงนี้ มีความคิดที่จะยกเอาตัวอย่างบุคคลผู้ถูกครุกรรมฝ่ายอกุศลชักนำไปเกิดในอเวจีมหานรกมาเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ดังเช่นเคยประพฤติในการอธิบายกรรมต่างๆที่ผ่านมา แต่เห็นว่าในการกล่าวถึงครุกรรมฝ่ายอกุศลนี้ เราพากันเสียเวลาว่าถึงอนันตริยกรรมมามากแล้ว ถ้าจักยกตัวอย่างมากล่าวอีกก็จะเป็นการเยินเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นจึงขอยุติเรื่องครุกรรมฝ่ายอกุศลไว้เพียงแค่นี้ ครุกรรมฝ่ายอกุศลยุติลงแล้ว แต่ว่าเรื่องของครุกรรมยังไม่หมด เพราะยังมีครุกรรมอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้กล่าวถึงเลย ครุกรรมที่ว่านี้ก็คือ ครุกรรมฝ่ายกุศล ซึ่งเป็นครุกรรมตรงกันข้ามกับครุกรรมฝ่ายอกุศลที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง ครุกรรมฝ่ายกุศลได้แก่อะไร ครุกรรมฝ่ายกุศล ได้แก่กรรมอันเป็นบุญหนัก ดังต่อไปนี้